EP 3 สร้างคุณค่าในตัวเอง เมื่อคุณเต็มเปี่ยม คุณจะไม่ต้องการเติมเต็มจากใคร สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Before Soul Rise ค่ะ ใน EP ที่แล้ว เราได้พูดคุยและทำความเข้าใจวงจรความรักที่ไม่สมดุล รวมถึงเหตุผลทางจิตวิทยาที่ทำให้เราต้องตกหลุมพราง การวิ่งตามใครบางคนมาแล้ว วันนี้เราจะก้าวไปอีกขั้น สู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน นั่นคือการสร้างคุณค่าในตัวเอง เพราะเมื่อคุณรู้สึกเต็มเปี่ยมจากภายใน คุณจะไม่รู้สึกต้องการให้ใครมาเติมเต็มอีกต่อไปค่ะ ความภาคภูมิใจในตนเองและความมั่นคงทางอารมณ์คืออะไร ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจแนวคิดสำคัญ2อย่างกันค่ะ 1. ความภาคภูมิใจในตนเอง self esteem คือการที่คุณมองเห็นคุณค่าในตัวเอง การรู้สึกว่าตัวเองมีดี มีความสามารถ และคู่ควรกับสิ่งดีๆ โดยไม่จำเป็นต้องให้ใครมายืนยัน คุณยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเองได้ และไม่ได้ตัดสินคุณค่าของตัวเองจากมุมมองของผู้อื่น 2. ความมั่นคงทางอารมณ์ emotional security คือความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใด คุณสามารถรับรู้ เข้าใจ และตอบสนองต่ออารมณ์เหล่านั้นได้อย่างเหมาะสม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคนอื่น หรือสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกมากเกินไป เมื่อคุณมีทั้งสองสิ่งนี้ คุณก็จะมีความเต็มเปี่ยมจากภายใน ที่ทำให้คุณไม่ต้องวิ่งตามหาการยอมรับ หรือความรักจากภายนอกอีกต่อไปค่ะ กิจกรรมและฝึกฝนเพื่อเพิ่มคุณค่าในตัวเอง แล้วเราจะสร้างความภาคภูมิใจและความมั่นคงทางอารมณ์นี้ได้อย่างไร นี่คือกิจกรรมและแนวทางปฏิบัติที่คุณสามารถเริ่มทำได้ทันที 1. การระบุและฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ Acknowledge small win ในแต่ละวันลองเขียนสิ่งที่ทำสำเร็จไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เช่น ตื่นเช้าได้ตามเป้าหมาย ทำงานที่ยากสำเร็จไปหนึ่งอย่าง ช่วยคนอื่นได้ การจดบันทึกสิ่งเหล่านี้ ช่วยให้สมองของคุณเห็นว่า คุณมีความสามารถและทำสิ่งดีๆ ได้จริง ทำไมถึงได้ผล ช่วยปรับโฟกัสจากสิ่งที่คุณขาดไปสู่สิ่งที่คุณมีและทำได้ดี สร้างหลักฐานให้ตัวเองเห็นว่าคุณมีคุณค่า 2. ฝึกการเห็นอกเห็นใจตนเอง Practice self-compassion ปฏิบัติต่อตัวเองเหมือนที่คุณปฏิบัติต่อเพื่อนสนิทเมื่อพวกเขากำลังลำบาก พูดให้กำลังใจตัวเองเมื่อทำผิดพลาด หรือเมื่อรู้สึกไม่มั่นคง อย่าตำหนิตัวเองซ้ำเติม การวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรงกัดกร่อนคุณค่าในตัวเอง การมีความเมตตาต่อตัวเองช่วยเยียวยาบาดแผลในใจ และสร้างความรู้สึกปลอดภัย 3. ดูแลร่างกายของคุณ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการนอนหลับให้เพียงพอ ล้วนส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพจิตและอารมณ์ของคุณ เมื่อร่างกายรู้สึกดี จิตใจก็จะตามมา การดูแลร่างกายคือการแสดงความรักต่อตัวเองอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้คุณรู้สึกมีพลังและควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น 4. เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือพัฒนาทักษะ Learn and Grow ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ อาจจะเป็นงานอดิเรกใหม่ๆ การอ่านหนังสือ การเรียนคอร์สออนไลน์สั้นๆ หรือการฝึกฝนทักษะที่คุณสนใจ การเรียนรู้ทำให้คุณรู้สึกถึงความก้าวหน้า ความสามารถ และความภาคภูมิใจในตนเองที่เพิ่มขึ้น ตั้งขอบเขตที่ชัดเจนกับผู้อื่น Set clear boundaries ฝึกปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่ต้องการทำหรือสิ่งที่ไม่สบายใจ การสื่อสารความต้องการของคุณอย่างชัดเจนและเคารพตัวเอง การมีขอบเขตทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจในการควบคุมชีวิตและปกป้องพลังงานตัวเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานของความมั่นคงทางอารมณ์ 6. ใช้เวลาอยู่กับคนที่ส่งเสริมคุณ Surround yourself with uplifting people เลือกคบหาคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวคุณ สนับสนุนคุณ และทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง หลีกเลี่ยงคนที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า หรือต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา สภาพแวดล้อมทางสังคมมีผลอย่างมากต่อความรู้สึกคุณค่าในตนเอง 7. ฝึกยืนยันคุณค่าในตัวเอง Daily Affirmation for Self Worth ในทุกเช้า ลองพูดกับตัวเองหน้ากระจกประโยคที่ส่งเสริมคุณค่าในตัวเอง เช่น ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันพอแล้ว ทำซ้ำๆเพื่อให้สมองซึมซับ คำพูดเหล่านี้ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนกรอบความคิดและความเชื่อที่มีต่อตัวเองในระดับจิตใต้สำนึก
จำไว้ว่า คุณมีค่าในแบบของคุณ การสร้างคุณค่าในตัวเองไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะคะ มันคือการเดินทางและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง แต่ทุกก้าวที่คุณเดินจะทำให้คุณรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น มั่นคงขึ้น และเต็มเปี่ยมจากภายในมากขึ้น เมื่อคุณเต็มเปี่ยม คุณจะไม่ต้องวิ่งตามใครอีกต่อไป เพราะคุณรู้ดีว่าคุณคู่ควรกับความรักที่เท่าเทียม และนับถือซึ่งกันและกัน คุณจะเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โดยไม่ต้องพยายามไขว่คว้าเลยค่ะ ในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงศิลปะแห่งการปล่อยวาง และวิธีที่คุณจะปลดล็อกอิสรภาพจากการวิ่งตามในความสัมพันธ์ได้อย่างแท้จริง ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณได้เริ่มต้นสร้างความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือความรักต่อตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ